เหมือนเราได้เกิดใหม่ โล่งเราจะได้ใส่ชุดที่เราแบบอยากใส่พอเราไม่มีหน้าอกใช่ไหมฮะแล้วก็มีกำลังใจในการดูแลตัวเองมากขึ้น ชื่อรวิ คณากิตตินนท์ฮะวันนี้มา follow up 2 เดือนฮะกับการตัดหน้าอกแผลยาวทรงกล้ามกับคุณหมอเชฏฐศักดิ์ที่โรงพยาบาล WIH ฮะถามว่าแว็บแรกรู้สึกยังไงใช่ไหมก็อุ๊ยโล่งเราจะได้ใส่ชุดที่เราแบบอยากใส่ที่ชอบและเสื้อผ้าที่เราซื้อไว้แบบอยากใส่เห็นในหุ่นใส่แล้วหล่ออะไรเงี้ยแล้วก็วางแผนออกกำลังกายอะไรเงี้ยฮะแล้วก็วางแผนไปเที่ยวพอเราไม่มีหน้าอกใช่ไหมฮะแล้วก็มีกำลังใจในการดูแลตัวเองมากขึ้นคนที่มีหน้าอกเนี่ยอาจจะหลังค่อมไม่รู้ตัว ตัวเองก็ติดมาเหมือนกันนะฮะเพราะว่าเราเขินไม่ยอมยืดตัวอะไรเงี้ยฮะถามคุณหมอว่าถ้าเกิดเราผ่าตัดมาใหม่ๆเรายืดตัวได้ไหมคุณหมอก็บอกให้ฝึกยืดตัวไม่ต้องกลัวว่าแผลจะฉีกหรืออะไรเงี้ยไม่ใช่นะฮะให้ฝึกยืดตัวเองแล้วก็เดินให้ดูดีขึ้นกลายเป็นว่าผ่าตัดหน้าอกเนี่ยช่วยเสริมบุคลิกเราด้วยเราเองก็มองเรื่องของกระชับเนี่ยต้องเป็นคนเวทออกกำลังกายจะช่วยเราได้เยอะเลยฮะแล้วก็คุณหมอเนี่ยเขาจะออกแบบให้อยู่แล้วว่าสรีระแบบนี้ปานมควรอยู่ตำแหน่งไหนแล้วถ้ามันเราเล่นกำลังกายมากขึ้นมันจะเป็นกล้ามมากขึ้นอะไรเงี้ยอันเนี้ยถือเป็นการศัลยกรรมครั้งแรกก็ยังไม่รู้จักซิลิโคนชีทแต่ว่าซิลิโคนชีทเนี่ยพอ research คุณหมอหลายๆคนที่มีมาตรฐานเนี่ยเขาแนะนำให้ใช้แค่ซิลิโคนชีทก็พอแล้วค่ะก็รักษาดีมากช่วยแรงกดทำให้แผลเราไม่นูนอย่างเงี้ยฮะแล้วก็ป้องกันว่ามันอาจจะไม่ต้องฉีกขาดอะไรเงี้ยฮะด้วยตัวเองอ่ะไม่เคยศัลยกรรมเรามาโรงพยาบาลที่เนี่ยเรามาด้วยการที่เราเตรียมใจที่จะมาเจออะไรดีๆเนาะแล้วก็พอมาวันแรกก็สัมผัสว่า เราต้องเจออะไรที่ดีขึ้นดีขึ้นแน่นอน <laughs> พอมาเจอคุณหมอเนี่ยสบายใจมากคุณหมอก็ให้กำลังใจแล้วก็เราก็เองก็ค่อยๆหลับไปด้วยความแบบสบายใจแน่นอนตื่นมาก็ได้ยินเสียงคุณหมอเชษฐ์นะฮะมาปลุกเหมือนเราได้เกิดใหม่นะคะก็ขอบคุณทั้งคุณหมอเชษฐ์นะฮะ ก็เหมือนคุณพ่อเลยแหละนะครับแล้วก็ขอบคุณคุณหมอวีระด้วยนะฮะที่นี่ทำให้รู้สึกให้ความอบอุ่นอะไรด้วยอยากฝากคนที่อยากตัดหน้าอกนะคะไม่ต้องกังวลว่าเราจะเจ็บไหมหรืออะไรไหมตอนนี้เทคโนโลยีด้วยมาตรฐานของโรงพยาบาล WIH ด้วยนะฮะก็ทำให้เราเนี่ยเติมเต็มชีวิตตัวเองเติมเต็มความฝันของตัวเองว่าวันหนึ่งเราจะได้แต่งตัวดีๆมีบุคลิกที่ดีขึ้นได้ทำกิจกรรมอะไรที่อยากจะทำมากขึ้นก็แนะนำฮะหรือว่าอยากให้มาเปิดประสบการณ์ให้เปิดใจแล้วก็ลองมาทำที่นี่นะคะ